เฮ้ให้พ่อแม่หน่อยให้
มาครับปล่อยปล่อยนี่ก่อน
ฉันอยากเอาให้อันนี้
ไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะปล่อยก่อน
ยิงมาดิ
ให้ทั้งปวงเลยกันเลย
ฉันปวง
กินบ้างไม่กินบ้างเดี๋ยวพ่อจะขึ้นข้างบนนะถ้าเกิดอย่างนั้น
ให้คือทำไมพ่อแม่
นิดเดียวออกไปนิดเดียว
ยิงมาดิ
เฮ้
อะไรเอาเข้าอะไรดิเอาเข้า
อ๋อ
อาวา
แตงกวา
เอ
ให้ตัวอื่นบ้างให้ตัวอื่นบ้าง
บาลาโฮเว
แตงกวาบอกลิงด้วยเด็ก
มากกว่า
เออบอกลิงด้วยแตงกวาโอ้มันกินน่าอร่อยอย่างเลยครับ
เฮ้ยยังมันกินขนาดนี้
<laughs>
เฮ้ยข้างบนนู้นไม่เอา
เนี่ยกล้วยมันมั่งเอากล้วย
คนนี้
นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่เอ้ยมาดิมาดิครับ
เฮ้ยมันเกิด
มาดิครับสาวใจเย็นเอากล้วยมันเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดนิดเดียวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพ่อเปิดให้
ไม่เอา
โยนไปอย่างงี้นี่นี่ให้ให้
ไม่กลัว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพ่อให้
ไม่เอา
นี่ดูเขาเม่นลูก
นี่เห็นไหม
เห็นไหมเขาก็รับดีๆลูกอ่ะ จะซับมั่ง
มา
นี่คือ
อ่ะรับอ่ะ
โอ้โหชี้เรียกขึ้นมาสิ
มากิน finger เปล่าจะโดนไหมกินเปล่าเฮ้ย finger
ยิ่งชอบ
เอาซับไปยืดไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันเอานี่เห็นป่ะ
อืมเอาพี่หมดไปยื่นให้มั่ง
มีหมุดไปยื่นให้บ้างเร็ว
ไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอร่อยอร่อยอันนี้อร่อย มาพี่หมุดมา อ่า พี่หมุดยื่นให้อ่า
จะอยากให้อันนี้
อ่ะ
น่าซับมา
มันแตก
อ้าวอ้าวอ้าว finger finger เอาให้มันดิเออ ไปแล้วนะ
ไป
ให้ยิง
โอเค ลิงไปแล้วนะครับ
ยิงยิง
ไปแล้วครับ
จะให้ยิงกลับบ้านนะยิงมากินยิงมากินฟิงเกอร์
อ่า นี่นี่นี่หมุดมี finger ให้ด้วยนะ ครับระวังมือนะลูก มามามา
เฮ้ยไปขนาดเนี่ย
มามามาเอามาอีกเร็ว มากันเยอะเลย เฮ้ยแย่งกันทำไม ขึ้นมา เออ มาแล้วเร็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 วเอาบดอ่ะใครให้จับให้ อ่ะอ่ะให้ไหม
ยื่นให้สิลูก
ให้ไปดิให้ ให้กินทำไมเราไม่ได้กิน อ่ะ
เอ้ยอย่าแกล้ง
อย่าแกล้งลิงอย่างนั้นลูกไม่ได้ มา หมดยัง หมดให้บ้างไหม
หมุดไปให้มั่งลูก
ผมไม่อยากให้แล้ว
เออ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 
ผมไม่อยากให้
อันนี้อ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันไม่ทำอะไรหรอก
อันนั้นอะไรไก่ป๊อปเหรอ
ไก่ป๊อปไก่ป๊อป
โอ้ยกินไหมกินไหม
เองจะมา
กินน่ะ ไก่ป๊อป
โอ้ย มีอีกไหมจะทำอีกไหม
เอ๊ะ
เอาไก่ป๊อปให้ลิงหน่อย
อืม
เอ๊ะ
แต่สามก็ไม่กินเลยอะนะ
เออ เออ
เอ้ยเฮ้ยไม่ทำอย่างนี้ไม่แกล้งลิง
อืม
ขึ้นแล้วยิงไปไหนอีกอันหนึ่งอะ
ให้ตัวนี้แหละไปหมดแล้วไปพอหมดแล้วเดี๋ยวเราไปแล้ว
อ่ะ
หมดแล้วนะบอกหมดแล้วนะ
สรุปกินเองเหรอ
หมดแล้ว
กินเองเหรอ
อันนี้กินเองเหรอ
ยังเหรอ
เนี่ย
ไม่อันนี้กินเองเหรอเนี่ย
ไม่ได้ให้ลิงเหรอ
ให้ลิงไหม ให้ไก่ป๊อปลิงไหมเอาเอาไงเนี่ย ลิงรออยู่
แม่ปิดเลยเดี๋ยวจะไปกลับบ้านแล้ว
โอ้กินเองนะเนี่ยนะ โอเค กินเองนะ บ๊ายบาย.